ว้าวสำหรับคลิปนี้พี่หมอก็จะมารีวิวนะคะ วัดห้วยแก้วนะคะ เรามาถึงแล้วนะคะ นี่หน้าวัดห้วยแก้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันเลยไปละเดินเห็นไหมเดิน ว้าวมาถ่ายตรงวิวตรงนี้สวยงามมากค่ะ เข้าไปอีกด้านในนะคะ เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะไปไหว้สักการะพระอินทร์ด้านหน้านะคะ ขอพรจากพระอินทร์นะคะ ให้ลูกดวงให้ทุกท่านของพี่หมอน้ำหวานจงสำเร็จจงร่ำรวยมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต เดี๋ยวเราจะไปไหว้หลวงพ่อด้านในกันนะคะ มีรูปปั้นหลวงพ่อสององค์ แล้วก็มีพระพุทธรูปด้านในนะคะ เดี๋ยวเข้ากันไปเลยค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่หมอจะสักการะนะคะ ตรงนี้เนาะขอพรจากท่านพอเสร็จแล้วก็จะมาตรงนี้เลยค่ะ เป็นการมาสักการะไหว้ขอพรจากองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เดี๋ยวจุดธูปไหว้ก่อน ขอพรขอความมั่งคั่ง ขอความร่ำรวย ขอความสำเร็จนะคะ ขอเผื่อทุกๆท่านเลยนะคะ ให้สมหวังดังใจปรารถนาใครเห็นคลิปนี้นะคะ ขอให้ได้ปลดหนี้มีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามานะคะ เดี๋ยวไปที่ถัดไปหลังจากนี้ก็มาสักการะนะคะ องค์ปู่ภุชงค์นะคะ ดูองค์สวยสง่ามากนะคะ ดูมีพลังนะคะ วันนี้ก็ขออีกค่ะ ขอหลายๆเรื่องเลยนะคะ เรียบร้อยก็จะไปด้านในนะคะ มาตรงวังพญานาคด้านหน้านะคะ ก็จะจุดธูปไหว้พ่อปู่องค์ดำนะคะ องค์พญานาคขอพรขอความสำเร็จขอความมั่งคั่งขอความร่ำรวยให้กับทุกท่านนะคะ นี่มาดูตรงวังนะคะ ใต้บาดาลวังพญานาคด้านหน้า เดี๋ยวเราจะไปด้านในกันเลย ไปดูด้านในบอกเลยว่าสวยงามว้าวมากๆนะคะ ไปกันเลย เดินไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเข้าด้านใน มาดูว่าบรรยากาศทางเข้าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ ทำออกมาในรูปลักษณะของขอมนะ แกะสลักว้าว สวยงามทุกคน เดี๋ยวไปด้านในกันเลย ไปดูว่าวัง พญานาคด้านในจะเป็นอย่างไรนะคะ แต่พี่หมอเข้าไปแล้วด้านในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวดูรอบๆก่อนแวะดูรอบๆเห็นไหมมีสระน้ำแล้วก็มีองค์ปู่องค์ดำนะคะ อยู่ด้านนอกเข้ามาแล้วค่ะ บรรยากาศรู้สึกว่าเย็นสบายร่มรื่นข้างในเย็นมากๆนะคะ เต็มไปด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พระพุทธรูปนะ เดี๋ยวไหว้ขอพรก่อนนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยก็ออกด้านนอกเลยค่ะ ไปดูกันนะคะ ด้านนอกเดี๋ยวพี่หมอจะไปอีกที่หนึ่งนะคะ จะเป็นด้านนะคะ น้ำตกนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปตรงนี้นิดนึงนะ เก็บรูปตรงนี้นิดนึงเก็บภาพแล้วก็เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ จะไป ตรงด้านน้ำตกนั่งเล่นชิงช้าแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็มาตรงนี้ค่ะมีห้วยแก้วคาเฟ่ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากดื่มกาแฟนะคะตอนนี้ก็เข้ามาตรงน้ำตกแล้วบรรยากาศธรรมชาติมากๆมีไอน้ำด้วยรู้สึกร่มรื่นร่มเย็นมากๆนะคะสำหรับใครที่อยากมาพักผ่อนอยากมาทำบุญอยากมาท่องเที่ยวมารับพลังงานดีๆธรรมชาตินะคะใครที่อยู่แถวจังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดลพบุรีนะคะก็มาเที่ยวได้นี่ก็จะอยู่ในจังหวัดลพบุรีนะคะแถวบ้านหมี่นะคะทุกคนว้าวบอกเลยว่าว้าวมากๆพี่หมอมาครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วอันนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้วนะคะที่มาถึงเดี๋ยวก็สักพักก็จะกลับแล้วค่ะก็วันนี้รู้สึกดีใจและยินดีมากๆที่เอาบรรยากาศวัดห้วยแก้วมาฝากทุกท่านนะคะ ถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์มีความสดชื่นมีความโชคดีมีความสบายตาสบายใจฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันไว้ได้นะคะยินดีที่ได้เจอทุกคนในคลิปนี้เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวเอาคลิปดีๆมาฝากในคลิปถัดไปค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน